ร้อนๆเลยร้อนๆเลย มันจะมันจะไม่มีคะน้าจุ่มไว้นะผมเห็นหลายๆร้านเขาจะเอาคะน้าจุ่มจุ่มใส่น้ำตรงนี้เขียวๆนะสีมันจะสวย อ๋อแต่เขามีให้นะคือว่าเขาลวกเขาลวกมาแล้ว เอ่อคือลูกค้า ลูกค้าเนี่ยเขาจะจักตักใส่จานวางไว้ข้างๆแล้วก็ มาเอ่อ
พี่น้องคนไหม้อะไรวะ
ตัก ตักข้าวเปล่านะครับ
ไหม้หม้อ
โอ้นี่นี่สองจาน แล้วถ้าคนหนึ่งเอาไปทีเอาเอาครั้งเดียวสองจานเลยได้ไหมหรือว่าไม่ได้ต้อง
ไม่ได้ค่ะต้องทีละครั้งค่ะ
ต้องมาอีกรอบหนึ่ง ต้องมั่นใจก่อนว่าว่ากินหมดอ่าอ่าเข้ามารับอีกหนึ่งจาน
ใช่
ไม่ใช่ว่าเห็นเอ๊ะบุฟเฟ่ต์นี่ว่าเอาไปทีสองจานสามจานเลยอย่างนั้นไม่ได้นะอ่ากติกาเป็นอย่างนั้น บุฟเฟ่ขาหมูนะครับอยู่ที่ ตลาดหนองไผ่ล้อมนะ ตรงใกล้ๆตึกคอมนี่เองครับราคาห้าสิบเก้าบาททุกคน อ่าเป็นเพิ่งจะเปิดได้ไม่ไม่กี่วันเองเก้าวันนี้นะเห็นเขาบอก อ่ามามาได้เลยมาได้เลยนะน่ากินมากเปื่อย เนื้อนุ่มๆนี่ อ่า นี่ ราดน้ำก่อนราดน้ำก่อน ราดน้ำก่อนอ่าราดน้ำก่อนปึ๊บ นี่ ราดน้ำแล้วได้แล้วโอเคเรียบร้อย นี่ครับ ผู้หญิงก็มากินกันเยอะนะคนสุภาพสตรี
เอาคากินะคะ
อ่าคากิ เพราะบางคนเขาเอาข้าวน้อยก็มีนะ
ไม่เป็นไรเอาที่เท่าไหร่ก็ได้
อ่า
เอาคากิตะกี้ไม่ได้กินไงก็จะเอาคากิน้องก็เลยเปลี่ยน
อ๋อเจ๊เขากินก็เมื่อกี้ไง
ใช่ไหมจำได้เนาะ
ครับครับ เขาอยากกินคากิ
อืม
อ่ามาแล้ว กินกี่จานดีครับพี่วันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินกี่จานลองลองดูก่อน อ่าถ้าถามว่ากินกี่จานบางคนตอบไม่ได้นะต้องลองกินดูก่อนนะ ถ้าถูกปากก็กินต่อนะถ้าไม่ถูกปากก็อาจจะจานเดียว <laughs> นี่ครับอ่าคากิได้แล้วคากิว้าโอเคครับ เอาแล้วไม่เอาผักมาด้วย ผักอ่า
อันไหนวะหมูวิเศษเหรอ เจียมาถึงจะเก็บของที่นาก็เสือไปวะ
โอ้นั่นน่ะเจ้าของร้านมาแล้วนั่นนะใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ้าของ
อ่าพี่พี่พี่หนวดพี่หนวด นั่นน่ะเจ้าของร้านนะครับ ราดน้ำไปราดน้ำไปปั๊บ นี่ น่ากินมากๆอ่า มาแล้วมาแล้วนี่เขาจะเข้าคิวกันมาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวก็จะไปบอกต่อกันนะว่าร้านบุฟเฟ่ขาหมูอยู่ตรงนี้ อ่าใครดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับ มามากินกันได้นะ นี่อันนี้เป็นหม้อที่กำลังตุ๋นยังไม่พร้อม พร้อมทานนะเขาบอกว่าสี่ชั่วโมงนะอ่าตุ๋นไว้อย่างเงี้ยสี่ชั่วโมง จนกว่ามันจะเปื่อย มันจะแบบนุ่มเลยนะ
อืม
อ่า
อืมไหม
อืม
ใหม่อันนั้นหรือใหม่อันนี้ ใหม่อันนี้ คนเก็บ
อ๋อเปิดเปิดสองเขียงแล้วทีนี้อ่าสองเขียงเลย เอาเอาทั้งขาเลยไหมครับ
เอาได้นะพี่
ได้นะถ้าถ้าไม่เกรงใจเอาได้
ขาละสามร้อยไม่เป็นไรค่ะ
กินกินหมดหรือเปล่าเนาะเออนี่บุฟเฟ่ขาหมูขอนแก่นชื่อร้านยังไม่รู้เลยเนี่ย ชื่อร้านอะไร
ขาหมูบุฟเฟ่ต์ค่ะพี่
ขาหมูบุฟเฟ่เลยชื่อร้านตรงๆเลยนะขาหมูบุฟเฟ่ขอนแก่น ฮะ ขาหมูบุฟเฟ่ขอนแก่นอ่านี่ แต่แต่แต่ว่าถ้าใส่จานใส่ถุงนี่มันห้าสิบเก้าบาทนะ อ่าถ้าเกิดใคร ที่กินบุฟเฟ่ต้องต้องกินที่ร้านนะเท่านั้นนะครับไม่ไม่สามารถห่อกลับบ้านได้นะอ่าต้องบอกก่อน นี่ น่ากินมากเลย
กลับบ้านกล่องละหกสิบบาท
เดือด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 อ่าถ้ากลับบ้านกล่องละหกสิบบาท แต่ไม่ใช่บุฟเฟ่นะมันมาตัดตัดเป็นบุฟเฟ่ออกไปเพราะว่าบุฟเฟ่คือทานที่ร้านเท่านั้น
ค่ะไม่ใช่ค่ะ ถ้าเป็นกลับค่ะถุงละร้อย
อ่าถ้าถ้าอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋ออันนี้คือเอากลับบ้านเป็นกับข้าวหนึ่งร้อย
เป็นกลับกลับบ้าน
อ่าฮะ แล้วแม่ค้ากินประจำไหมระวังอ้วนนะ
แม่ค้าไม่กิน
ไม่กินเลย
แม่ค้าเห็นแล้วแม่ค้าเบียดอะ
พอเห็นแล้วเบื่อเลยนะ
แต่มันอ้วนแต่มันอ้วน
แค่ได้กินก็อ้วนแค่ก็จะอ้วนแย่ๆเลยละ
ค่ะ
<laughs> แต่บางวันก็กินบ้างแหละแหม นานๆที
นานๆทีได้อยู่
อ่า แม่ค้าบอกเห็นทุกวันนะ อ๋อนี่ อ่าอันนี้คือหนึ่งร้อยบาทสั่งกลับบ้าน แต่เขาไม่รับแก๊ปนะแก๊ปเพราะว่าพวกแก๊ปเนี่ยมันจะอยู่นอกนอกรายการอ่าบุฟเฟ่นะครับ พวกแก๊ปเขาจะมาสั่งไปให้ลูกค้าอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ่าเพราะมันอยู่นอกนอกรายการ อ่า
พี่แยกถุงมาหรือไปด้วยกัน แยก
โอ้คากิก็เยอะเนาะ อืม คากิเยอะมาก